ใช้มีดถากทางไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อนสองคนก็เริ่มทำงานแล้วครับ ต้องตัดออกอย่างนี้นะ ตัดทางเดินไว้ครับ เผื่อตอนกลางคืนมาเราส่องไฟนี่มันจะมองไม่เห็นนะเราจะได้เดินไปตามทางอย่างนี้นะครับ ก็จะถางทางออกไว้ ทางเดินไว้ นี่ครับ อืม ก็ ทำถ้าเราจะนั่งตรงไหนก็ต้องทำเออที่นั่งไว้อย่างนี้นะครับนะ นั่งแบบ รอไว้เลยครับ รอเผื่อหนูมันมาเราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องดิ้นเยอะนะ มันมาแล้วก็ จะได้ส่องยิงนะครับ เราจะกวาดไว้อย่างนี้นะครับ กวาดเป็นทางเดินนะ อ่ะ ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับดูรับชม คลิปนี้ก็จะมาแก้มือครับแก้มือ เราจะใช้ด้ามไม้เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะ จะไปยิงหนูนะครับจะไปยิงหนู คราวที่แล้วนี่ยิงไม่โดนนะครับได้หนูมาตัวเดียว แต่หนูก็พอมีอยู่ครับ แต่ว่ามัน เราส่องไฟมันจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขาเล่นเยอะนะเขาก็ยิงเยอะแต่มัน มันมันน่าจะรู้เนาะเพราะว่ามันเห็นแสงไฟมันจะวิ่งเลยนะครับ เราต้องใช้ฝีมือหน่อย <laughs> ฝีมือนี่ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับก็เพิ่งฝึกซ้อมเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับสวนเงาะเนาะตัวนี้จะเป็นสวนเงาะนะครับ ก็ ก็ไม่ไกลนะครับก็ยิงข้างไร่ข้างสวนแล้วนี่แหละ ตัวนี้มันจะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ลูกกระบอกนะ ตัวลูกกระบอก บ้านผมเรียกลูกกระบอก มันจะกินลูกกระบอกเพราะว่า หลายต้นก็หมดไปแล้วแต่มันเหลืออยู่แค่ ต้นเดียวสองต้นนี่แหละเดี๋ยวไป เดี๋ยวลุ้นกันไปครับว่าคืนนี้เราจะได้ไหม คลิปนี้มาคลิปแก้มือนะครับก็นัดเพื่อนไว้สองคนนะ เขายังมาไม่ถึงนะครับก็นั่งรอเขาก่อน รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลุ้นไปได้กันครับคืนนี้ครับ ไป เดินครับเดิน ครับก็ในระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปเนาะก็จะวางกับดักไว้ด้วยนะครับ จะวางกับดักไว้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็จะมีรอย ไอ้พวกหนูนะครับกิน ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโพรงไม้เนาะโพรงไม้ก็จะมีรอยหนูกินนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นตอน ลุ้นไปด้วยกันครับว่ามันจะติดไหมนะ นะครับ ตัวนี้ก็จะวางไว้สองสองอันนะ กับดักตัวนี้นะครับ ก็จะเอาดินโรยสักหน่อยครับ อืมครับตอนนี้ก็เราก็ได้มาถึงจุดหมายแล้วเนาะเดินขึ้นมากันสามคนนะครับ ก็ พอมาถึงก็จะจัดการเรื่องทางเดินก่อนเลยนะครับ ทุกคนครับ เพราะว่า เราเดินตอนกลางคืนนี่มันจะเสียงดังนะ เสียงดังนี่หนูมันจะ หนูมันจะไม่อยู่กับที่นะครับ เวลา เวลาเราจะเดินไปทางไหนเราก็ต้อง ใช้มีดถากทางไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อนสองคนก็เริ่มทำงานแล้วครับ ต้องตัดออกอย่างนี้นะ ตัดทางเดินไว้ครับ เผื่อตอนกลางคืนมาเราส่องไฟนี่มันจะมองไม่เห็นนะเราจะได้เดินไปตามทางอย่างนี้นะครับ ก็จะถางทางออกไว้ ทางเดินไว้ นี่ครับ อืม ก็ ทำถ้าเราจะนั่งตรงไหนก็ต้องทำเออที่นั่งไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย นั่งแบบ รอไว้เลยครับ รอเผื่อหนูมันมาเราจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องดิ้นเยอะนะ มันมาแล้วก็ จะได้ส่องยิงนะครับ เราจะกวาดไว้อย่างนี้นะครับ กวาดเป็นทางเดินนะ ก็กะว่าจะ ตรงต้นไม้นี่นะครับนี่ก็จะเป็นทำทางเดินออกไปนี่ให้มัน ดูเกลี้ยงๆนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่เดินมันจะเป็นเสียงดังมากนะครับพอใบไม้อย่างนี้นะเราต้องกวาดไว้นะครับ อันไหนที่มันเกะกะก็ตัดออกไม่งั้นเราทิ่มตานะตอนกลางคืน ครับทุกคนครับตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะ ก็จะ เอาไม้ไผ่ไป ทำเป็นกับข้าวนะครับทำ ต้มน้ำเนาะ ต้มน้ำทำกับข้าว กำลังตัดนะครับมันทำอะไรไม่ทันนะครับเดี๋ยวนี้มัน ค่ำเร็วมืดเร็วนะ อืม เอา มาครับทุกคนกินข้าวกันครับ
อืม
ข้าวตอนเย็นนะ มีแต่น้ำพริกนะครับ กับ ย่างหนู
มือดิ
อืม
ตื่นใจก็ ตื่นสิก็ เห็นที่ไหน
หินกระดิ่งใส่
อืม
เราบาน ก็คือกันเนาะ
ตื่นเบิดหึ
ข้าวในป่านะครับบรรยากาศดีครับ นานๆเจอกันเนาะ นานเจอกัน
นี่หลายปีเลยมาห้องอย่างไรบ่
อืม
จะสิบปีเลย
อืม
บ่
พึ่ง
หึ
พึ่ง
เออ
เจ็ดปีแล้วมั้งหกเจ็ดปีแล้ว
วายเลยละหัวดูแล้ว
ห้าห้าหกปีเจอกันครั้งหนึ่งนะก็ต้อง กินบรรยากาศสักหน่อยครับ
วาย
ตัวนี้จะเป็นเสียงหนูนะครับ ครับทุกคนครับ ตอนยิง เปิดกล้องไม่ทันครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับได้หนึ่งตัวนะครับ หลุดลูกดอกนะตัวนี้นะ ตอนยิงเปิดกล้องไม่ทันนะครับ อืมพอดีหลุดเลยนะครับหลุดก็ วิ่งไล่กันนะอ่า อ่าหนึ่ง เยี่ยมครับ หนึ่งแต้มแล้วนะ นี่ครับทุกคน โอ้อีกแล้วครับหนึ่งตัวครับโอ้เกือบ หลุดลูกดอกนะครับเนี่ย ต้องเหยียบเอาเลยนะ ไม่งั้นเรา ไม่ทันนะครับ แต้มสองครับ ครับเราก็ได้ลงมาดูกับดักของเรานะ ก็ไม่ติดนะครับ ที่วางไว้ ก็หลายอันอยู่นะครับที่ว่าวางไว้ผมก็ ลองดูกับดักก็ไม่ติดสักอันนะครับ ก็น่าจะได้สองตัวนะ ที่ยิงได้นะครับ มาเขาจะตามหาเพื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมลงมาข้างล่างเนาะเพื่อนอยู่ข้างบนนะครับ เอ่อบางทีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เวลาเรา ยิงคนเดียวนะเนาะบางทีก็ มันถ่ายให้ดูไม่ได้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมันตั้งกล้องลำบาก เวลาเราเลาะยิงนี่มันจะตั้งกล้องลำบากนะครับ คลิปหน้าก็จะพยายามทำให้ ให้ได้เนาะเพราะว่า คลิปหน้าจะจะไปนั่งยิงเอานะครับนั่งยิงนี่ ส่วนมากเราจะตั้งกล้องได้แต่ถ้าว่าเลาะยิงอย่างนี้มันตั้งกล้องบางทีมันก็ไม่ทันนะครับ พวกหนูนี่มันจะวิ่งวิ่งเร็วเนาะพอ เพราะว่าเขาก็เล่นเยอะ หลายคนนะหลายคนบางทีมันเห็นแสงไฟนี่มัน มันก็วิ่งเลยนะครับมันแทบไม่ทันนะ ครับถ้า ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันถ่าย บางทีมันถ่ายไม่ติดเลยนะครับมัน บางทีเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับแต่หนูมัน ย้ายไปอีกที่หนึ่งมันก็ไม่ติดนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับดูรับชม ถ้าชอบคลิปบ้านๆอย่างนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะต้องเดิน ขึ้นไปหาเพื่อนนะ ข้างบนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ